สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้มา 2-3 ปีทรักษาจริงจังได้ปีหนึ่ง อาการก็ดีขึ้น 99% แล้วครับผม ก็คิดว่า หายดีแหละ ก็เป็นปกติคนที่เป็นกรดไหลย้อนเนาะที่ฉายไวๆดังนั้นผมก็เลยต้องหาข้อมูลด้วยเองนะครับว่าอาหารไหนกินได้อาหารไหนกินไม่ได้ ก็คลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงลองกองนะครับผมว่าคนเป็นกรดไหลย้อนน่ะกินได้หรือเปล่า จริงๆผมได้รับคำถามนี้มาหลายครั้งแล้วนะครับผมก็ได้มีโอกาสทำสักที ผมต้องบอกว่าหาข้อมูลลองกองกับกรดไหลย้อนไม่ได้เลยนะครับผม คือปกติเนี่ยผมมักจะหา ข้อมูลเรื่องกรดไหลย้อนกับอาหารเนี่ยในเว็บต่างประเทศ แล้วก็ในเว็บไทยนะครับ ส่วนใหญ่ 99% จากเว็บต่างประเทศ แต่ว่าเว็บต่างประเทศเนี่ยเนื่องจากคนยุโรปหรือคนอเมริกาเขาคงไม่กินลองกองกันนะครับผมเลยหาข้อมูลบทความที่พูดถึงลองกองและกรดไหลย้อนเนี่ยไม่เจอเลย รวมถึงประเทศไทยก็ไม่เจอเว็บที่พูดถึงลองกองและกรดไหลย้อนเลยนะครับผม แต่ว่าผมก็ได้ไปถาม AI นะครับผม ก็ไปถาม AI มา 2 เว็บนะครับ เว็บแรกเนี่ย AI ก็ได้บอกว่า คนที่เป็นกรดไหลย้อนสามารถกินลองกองได้ แต่ควรระวังในปริมาณที่เหมาะสม เนื่องจากลองกองมีน้ำตาลและความชื้นสูง ซึ่งอาจทำให้บางคนมีการแสบร้อนกลางอก หรือกรดไหลย้อนกำเริบได้ แนะนำให้เริ่มต้นจากการทานในปริมาณน้อยๆ และสังเกตอาการ หากไม่มีอาการแย่ลง ก็สามารถทานได้บ้าง แต่ต้องหลีกเลี่ยงการทานในขณะท้องว่าง หรือร่วมกับอาหารที่มีไขมันสูง เพื่อไม่ให้การกำเริบมากขึ้น นี่คืออีกเว็บหนึ่งบอกนะ แล้วก็อีกเว็บหนึ่ง ผมก็ถามลองกองไป เว็บนี้เขาก็ได้บอกว่า สำหรับผู้ที่เป็นโรคกรดไหลย้อน การรับประทานลองกองนั้นขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างและความรุนแรงของอาการ ลองกองมีฤทธิ์เป็นกรดเล็กน้อย ดังนั้นจึงอาจกระตุ้นอาการให้เกิดอาการกรดไหลย้อนได้ในบางบุคคล โดยเฉพาะหากรับประทานในปริมาณ มาก หรือในขณะที่อาการกำเริบ สรุปไม่สามารถบอกแน่ๆชัดว่าผู้ที่เป็นโรคกรดไหลย้อน สามารถรับประทานลองกองได้หรือไม่ ขึ้นอยู่กับปฏิกิริยาของแต่ละบุคคล ควรสังเกตอาการของตนเองเป็นหลัก ก็2เว็บไซต์บอกมาอย่างนี้นะครับ ถ้าให้ผมสรุปเลยนะ ลองด้วยตัวเองครับผม ลองด้วยตัวเองก่อน ถ้ากินแล้วมีอาการ ก็เลิกกิน ถ้ากินแล้วไม่มีอาการ ก็กินต่อครับ สำหรับคนที่มีอาการกรดไหลย้อน แล้วอยากบรรเทาแบบเร่งด่วนนะครับ ก็ลองทานกาฟิสกอนก่อนก็ได้นะครับผม ก็ลองหาซื้อได้ตรงตะกร้าตรงนี้นะฮะ คลิกได้เลย มันอยู่ใน Shopee ครับ ก็ผลได้คลิปเกี่ยวกับอาหารและกรดไหลย้อนไว้มากมายเลยก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ